ผู้แปดศอกนี่เป็นผู้ชายผู้สูงๆใหญ่ๆดำๆเนาะ
ผู้นี้ล่ะผู้เพิ่นบอกสิงวดก่อนกับผู้นี้ล่ะบอกบอกไอ้พวกที่ว่าที่หลังบอกบ่เอาลงอะนะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางเลขปู่ธุดงค์สัญจรน้องทิพย์เพิ่นสิเล่าให้ฟังนะครับเด้อ เอฟ ซี กับผมเพิ่นโทรมาหาน้องทิพย์แล้วนะครับเนาะเพิ่นไปเอาสองเทื่อนะครับเทื่อแรกได้มาพอไว้ก็เลยว่าเพิ่นถามว่าสิไปเอาอีกบ่ไปเอาอีกอยู่ว่าซั่นเพิ่นไปเอาหลังวันพระมือวันพระครับ เอฟ ซี กับผมก็สิมาให้น้องทิพย์เพิ่นสิเล่าให้ฟังนะครับเด้อว่าเพิ่นไปเอามาจังใดอันใดมาตัวใดเนาะครับเนาะก่อนที่เขาไปชมคลิปของปู่ธุดงค์สัญจร เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะเรื่องราวของปู่ธุดงค์สัญจรไปนั่งเอาอยู่โนนบ้านห้างตลอดครับ เอฟ ซี ครับผมมีเข่าแน่มีรุดแน่เป็นของธรรมดาเด้อครับเด้อขึ้นอยู่กับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาบอกนะครับเนาะเพิ่นก็ไปขอจากผีโน่นบ้านห้างล่ะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าโน่นบ้านห้างหันมันมีคนตายหลายจนเขาเจ้าย้ายหนีเป็นผีปู่ผีผู้เหมือนเด้อครับเด้อ เอฟ ซี กับผม เอฟ ซี ก็มากระจัดขัดกระพานนะครับ <coughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับผมขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเอาไปฟังน้องทิพย์เพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ
พาน้องบอก
อ่าอีลาอืมโอ้ยผมเมื่อวานกับพ่อก็บ่ได้โทรไปหา
จ้ะ
ข้าแต่เมื่อยอยู่ลูก
จ้ะ
<laughs> มันเป็นหยังคือไปเมื่อยเมื่อยพี่
ปูก็ให้มากเลยพ่อ
ฮะ
ปูเราให้มากแล้ว
ปู่ธุดงค์ฮ้อนบ่ลูก
แล้ว เราไปอันนั่นเราไปเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยล่ะ
โอ้ก่อนก่อนวันศีลเพิ่นไปเอาที่หนึ่งบ่ลูก
แปดค่ะ จากพวกแปลเที่ยววันศีลนั่นล่ะ
อ๋ออืม
แปดค่ะเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็วาน
เออขึ้นว่านนี่บ่ลูกอืม
จ้ะ
อืมเพิ่นไปเอาหมองเก่าบ่ลูก
จ้ะอยู่หัวหน้านะพ่อเราไปแล้วว่าได้อันหกแปดสามบอกพอรถตัวเดียวนี่แหละแล้ววันนี้ก็ตัดเสือเท่าไหร่หกสามสามหกแปดแปดหกอะ
โอ้อ่อนโน่นบ้านห้างอยู่หัวน่านบ่ลูกอืม
แปดสามสามแปดได้ตัวเดียวเขาบอกให้หมุนเลยเด้อหมุนติ้วอาจารย์ลางเสือกัน
โอ้ ให้หมุนติ้วโลดบัดนี้
หมุนที่หัวเลยอ่างตีละกัน
<laughs> เออ
เราก็เลยว่าให้หมุนเอาเด้อล่ะเราอ่ะ
เออ อันผีผู้เก่าบอกลูกมาบอกเรา
จ้ะผู้เก่าล่ะพ่อ
อัน ผู้ผู้
ผู้เก่าผู้อันอัน สูงๆนะเราว่าแปดศอกผู้ใต้อันเราอาจารย์ผู้เก่าเลยจ้ะ
โอ้ โอ้ โอ้ผู้แปดศอกติลูก
จ้ะ
อืมผู้แปดศอกนี่เป็นผู้ชายผู้สูงสูงใหญ่ๆดำๆเนาะ
ผู้นี้ล่ะผู้เพิ่นบอกสิงวดก่อนกับผู้นี้ล่ะบอกบอกไอ้พวกที่ว่าที่หลังบอกบ่เอาลงอะนะ
เออ
ผู้นี้ล่ะ
โอ้ผู้นี้แหละคันผู้นี้มานี่แม่นแม่นบ่ลูก
จ้ะแล้วว่าแม่นผู้นี้ล่ะจ้ะ
เออคันซุ่มลูกบ้านซุ่มปู่ย่าผู้หญิงมาหันบ่แม่นติ
ผู้ห้องบอกบ่แม่นนะบอก
เออ
นางว่าผู้นี้คือแม่นล่ะเราอ่ะ
เออ เออ โอ้ คันผู้นี้มาล่ะคักแล้วแม่นบ่ลูกอืม
จ้ะ
อืมเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นคือเก่าบ่ลูกหล่ะ
เพิ่นอันใดไปส่งไว้แล้วหลายก็มาพอเราอยู่ผู้เดียวเราฮอดเวลาเราจังไปหับเอา
โอ้
จังไปหับ
ไป ไปส่งไว้ยามมื้อแลงบัดนี้ยามมื้อเช้าค่อยไปรับเอา
มันประมาณตีสามตีสี่เนี่ยแหละหับเรา
โอ้
เพราะว่าได้ตีสามพอดีก็เราก็เลยโทรหา
โอ้ได้ได้เลขแล้วก็เลยโทรหาติ
แต่ บ่นอน จ้ะเลยบ่นำเลยปู่แล้วโทรเอาเลย
อืม
พอได้เราก็บ่นอนเลยนะพ่อ
เออ โอ้ได้ได้เลขแล้วบ่นอนเลยมาเลย
บ่บ่นอนเลย
อืม
บัดนี้อัน เราว่าอันบักเกตาจะเฝ้าพาเด้อเราว่า ไปเวียดก่อนจังพาเราสั่งเราว่า บักเกดาให้หน่วยหนึ่ง เราก็เลยพูดบอก
เอา เอาบักสีดาให้หน่วยหนึง
บักเกดาให้หน่วยหนึ่ง เราว่าเป็นศูนย์ได้เนาะว่าสั่นอันนี้สิมาเลยอันนั้นลงมืออันมีจักหน่วยหนึ่ง
โอ
นั่ง้แล้วก็พาเพิ่งเลยมันจะเป็นหยังว่าสั่นเราว่า
เออ
ของไปไว้แล้วว่าก็ขาพาเพิ่งไปสี่หนึ่งอะบอก
เอาบักสีดาน่ะ
จากนั้นที่ให้เป็นลางว่าแล้วว่า
คนผีบ่ลูกเอาบักสีดาให้เรา
ละหลวงปู่หั่นละอันปู่เพิ่นมาให้ปู่สูงๆหั่นละ
โอ้
ให้ปู่อย่าเฝ้าพาเด้อให้ ผมไปวิทย์ก่อนท่านอาจารย์นะจ๊ะ เลยไปแล้วปู่แล้วเลยพาว่าจังแล้วว่า
โอ้พ่อนมัน
เงียบไปเงียบหนึ่งเลยล่ะแล้วว่า
อืมผีแปดศอกไปแล้วเพิ่นก็เลยพาในความฝันเพิ่นก็เลยพาเบิ่งบ่ลูก
จ้ะได้พาเพิ่น
เออ
แค่ที่หนึ่งตัวเดียวหั่นล่ะแล้วว่า
โอ
ท่าน้ได้จักเป็นล้านแล้วว่า
เออ
นี่เท่านั้นเลยเราว่าแล้วว่านอนเลยโทรเอาไอ้ก็มาเลยเราว่าตีจ้ะไอ้ก็ตีสี่คนเดียว
อื ม โอ้พาออกก็เป็นสี่หนึ่งเลยบ่ติ
สี่หนึ่งตัวเดียวที่เป็นเลขหลักละล่ะบ่มีก็ว่าศูนย์บ่มีก็จะเป็นสี่หนึ่งละเรา
เออ เออ สี่หนึ่งสี่ศูนย์นั่นแหละลูกครับมันบังเนาะ อืม
อันบางเป็นสี่ศูนย์นะ
เออเพราะว่าบักสีดาหน่วยหนึ่งเด้
จ้ะ
อันอันสามตัวให้ตัวใดก็ลูก
หกแปดสามพอ
หกแปด
หกแปดสามตัวเดียว
หกแปดสามมาติลูก
จ้ะ จ้ะหกแปดสาม
อืม
อันต้องสื่อก็คือหกสามสามหกเป็นเรื่องนอน
เออหกแปดสามเพิ่นละบอกว่าให้หมุนเอาอยู่ในหันละว่าติ
หมุนจิ้วเลยเด้อเขาสั่น
โอ้หมุนติ้วเลยเว้ย
จ้ะ
อืม
แม่นแม่นแล้ววางสิว่าสั่นแม่นแล้วว่าสั่น
เออ เออ หกแปดสามหมุนติ้วเลยนี่นี่เลย
จ้ะ
อืมแต่บักธิดาพาผ้าออกไปเป็น สี่หนึ่งตัวเดียว
สี่หนึ่งตัวเดียว
โอ้
จ้ะ
ในในความฝันเพิ่นเป็นบ่ลูก
เป็นไดก็พอ
ในความฝันเพิ่นบอกคือเพิ่นมาเว้ากันอีหลีเลย
บอกเพิ่นนางอันนั้นเรานอนนิมิตนะบ่ในที่แรกนิมิตแต่เพิ่นมาเว้านำ เราหกแปดสามนี่นะ
อ๋อ อืม
ฮัลโหล
อืม อันเพิ่นมาเว้านำแล้วก็บัดนี้ก็พอเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าให้พาเบิ่งบักสีดาว่าติ
พาเพิ่นเดินบักธิดาหน่วยหนึ่งว่าซั่นล่ะว่า
อืมมา
พาเพิ่นก็เห็นแต่สี่หนึ่งตัวเดียวลูกแล้วว่า
เออ
ที่แรกเขามาคุยดีๆนี่ล่ะมาบอกดีๆนี่ล่ะ เราเลยบอกว่าเราจะไปแล้วว่าหมุนติ้วเลยเด้อว่าจังซี่
โอ้
ให้ผมไปก่อนท่านอาจารย์ก็พาว่าซั่น
เออ
พาออกมันเป็นสี่หนึ่งตัวเดียว
โอ้ โอ้ให้เป็นสี่หนึ่งตัวกันไว้สี่ศูนย์บักสีดามันเป็นกลมๆเนาะ
จ้ะ
สีดามันก็เป็นสี่อยู่แล้ว หนึ่งมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วคือว่ากลมๆเขาก็ตีไปอีก
จ้ะ
เออตีเอาสี่หนึ่งสี่ศูนย์หกแปดสามหมุนติ้วเลย
จ้ะ
โอ้
ถึกแล้ววางสิสั่นก่อน
เออ
หมุนติ้วถึกแล้ววางสิว่า
หมุนติ้วถึกแล้ววะติ
จ้ะหมุนติ้วถึกแล้วว่าซั่นว่า
โอ้
หมุนว่าให้หมุนเอาได้นั่นล่ะว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าเท่านี้จะได้ก็ถึกว่าซั่นว่า
อืม
เคยเป็นแล้วอ่ะ
อืม โอ้หมุนติ้วนี่ก็อย่าลืมแล้วเอาลูกเอาหัวขึ้นเก้าแปดสามนำให้แล้วลูก
จักแล้วพ่อเอาเฮ็ดเพิ่นจะเพิ่นว่าหมุนของไปบ่จัก
เออหมุน
จ้ะ
หมุนหมุนติ้วมันก็กลับไปกลับมากับหกแปดสามเก้าแปดสามแล้วลูก หกสามสามหกสามเก้าเก้าสามแปดสามสามแปดเนี่ย หกแปดแปดหกนี่แหละอยู่นี่แล้วหมุนหน่อยอยู่นี่แล้วกันมีหกกันมีเก้าเลยลูก อืมอืม โอ้ โอ้เพิ่นเพิ่นมาสั่งไว้คักว่าติลูกให้หมุนติ้วเลยว่าติ
ถึกแล้วหมุนติ้วเลยว่าซั่น
เออ
บ่หมุนติ้วเอาเลยก็สิว่า
เออ
สามตัวนี้ตัวโลด
เออ ผีแปดศอกโน่นบ้านห้างออกมาบอกว่าติลูก
จ้ะ หนูไปทุ่งนาย่านอันนั้นย่านบ่มีขึ้นนะเพราะมันเป็นครึมๆเป็นได้
อืม โอ
แต่กิ้ ไปย่านฝนตกทั้งทั้งล่างเหียนทั้งทั้งล่างทั้งทึ่งขึ้นไปเลยแม่บอกมันบ่ตกใหม่
อืม เออ เออ
สี่สิบกว่าแผ่น
อืม อีหลาน อันผีแปดศอกนี่ก่อนที่ไปเพิ่นบอกให้หมุนติ้วเลยว่าติ
หมุนติ้วเอาเลยเด้อถือแล้ววางเสือกัน
โอ้
มาเท่านี้เลยบอก
อืม หมุนติ้วเอาเลยถูกแล้วล่ะบัดนี้ อืม โอ้ ไปทุกครั้งบ่พ้อผีแปดศอกเนาะพ้อแต่ชาวอั่นชาวบ้านเขาเจ้า อืมไปครั้งนี้ไปพ้อผีแปดศอกเลยบัดนี้ลูก
จ้ะ
อืม ย่างยงๆออกมาหาเลยเลยแล้วบ่ลูก
จ้ะย่างมาเลยว่าซั่นผู้นี้นะเพิ่นเคยบอกถึงว่าซั่น
โอ
ว่าผู้นี้ล่ะเรา
้ อืม
มันมาห้องก็บ่มั่นใจผู้นี้ล่ะผู้เดียวล่ะ
เออ